หลายคนมายินดี แคท ซอนญ่าถูกขอแต่งงาน หลายคนมายินดีกันเยอะมาก หลังจากที่สละโสดอีกคนแล้วสำหรับนางเอกและนักร้องสาว แคท ซอนญ่าสิงหะ หลังจากคบหากับแฟนหนุ่มนักธุรกิจ 2 ปี 4 เดือน โดยล่าสุดแฟนหนุ่มของแคท ซอนญ่าได้คุกเข่าขอแต่งงาน ซึ่งเจ้าตัวก็ say yes โดยแคท ซอนญ่าได้โพสต์โมเมนต์หวาน พร้อมกับแคปชั่นผ่านทางอินสตาแกรมไว้ว่า "And I said yes. The beginning of our forever 2 years 4 months #8.8.22" ซึ่งในโพสต์ก็มีทั้งแฟนๆ และเพื่อนดาราที่เข้ามาคอมเมนต์แสดงความยินดีกันมากมายเลย เช่นนาวทิสานาถ เบลล่ารานี ปันปันสุทัตตา แก้วจริญญา มิ้นท์ชาลิดา ไมค์ภัทรเดช เนยโชติกา หญิงรัฐา เชียร์ที่คำพร กุ๊บกิ๊บสุมนทิพย์